สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกจะพาพี่ขาเนี่ยค่ะองค์แรกของจะได้มาเป็นเต่าอย่างนี้จ้ะพี่นะคะด้านบนจะเป็นพระรอดหรือเปล่าคะพี่ใช่พระรอดไหมจ๊ะพี่แบบนี้จ้ะเนี่ยค่ะอ่าจะเป็นทรงรูปเต่านะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะเป็นรูปเต่านะคะพี่ แต่ข้างในนี้หนูไม่รู้ว่ามีอะไรนะคะพี่อันนี้หนูได้มาสภาพนี้จ้ะเนี่ยจ้ะข้างบนจะเป็นพระรอดจ้ะพี่ข้างบนจะเป็นพระรอดนะคะพี่มีอยู่ห้าองค์นะจ๊ะใช่พระรอดไหมจ๊ะพี่นะคะมีอยู่ห้าองค์จ้ะเป็นรูปเต่าอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะแม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้แม่ค้าเขาขายตามสภาพที่ได้มานะคะคุณลูกค้าขานะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะแม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะตามภาพไปนะคะพี่ขาถ้าเกิดสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จก้อนจ้ะพี่จ๋ารู้สึกว่าในก้อนนี้จะมีเก้าองค์นะคะพี่คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับสมเด็จก้อนองค์นี้จ้ะพี่นะคะ จะติดกันอย่างนี้เลยนะคะพี่รู้สึกว่าจะมีเก้าองค์จ้ะพี่นะคะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนนี้จะเป็นสร้อยจ้ะพี่จ๋าจะเป็นสร้อยพร้อมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่แล้วก็จะเป็นเม็ดๆอย่างนี้ค่ะพี่ขาซื้อให้ลูกหลานใส่ก็สวยงามนะคะพี่ขานะคะแต่หนูไม่แน่ใจว่าเขามาทำมาจากอะไรนะคะพี่อันนี้หนูได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะเป็นสร้อยเอ่อพร้อมเหรียญหลวงปู่บุญนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่าตะกรุดหลวงพ่อโมชัยนาทจ้ะพี่จ๋านะคะตะกรุดพ่อโมนี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ นะคะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อโมนะจ๊ะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่นะคะขอไว้ที่เจ็ดร้อยขอโทษจ้ะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นตะกรุดหลวงพ่อโมนะคะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะตะกรุดหลวงพ่อโมขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ้ะตะกรุดหลวงพ่อโมชัยนาทจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่สุขจ้ะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่เหรียญหลวงปู่สุขเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะพร้อมตะกรุดดอกใหญ่ๆยาวๆจ้ะพี่นะคะชุดนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะชุดนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขพร้อมตะกรุดจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่ค่ะไม่ทราบว่าหลวงพ่อที่ไหนสร้างนะคะแม่ค้าได้มาสภาพนี้ค่ะความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะคะถ้าเราวัดจากนิ้วกลางจ้ะพี่ก็ประมาณนิ้วกลางนะจ๊ะพี่จ๋านะคะดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่หกร้อยบาทเหมือนกันจ้ะเนี่ยค่ะมีรอยจานนะคะพี่แล้วก็ด้านล่างจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมจ้ะ แล้วก็มีรอยจานจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่ตามภาพเลยค่ะพี่แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะเป็นตะกรุดจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นลูกกลมๆจ้ะพี่จะเป็น ราหูอมจันทร์จ้ะหกร้อยบาทจ้ะพี่ นะคะ จะมีราหูอมจันทร์หนึ่งสองสามรู้สึกว่าสามนะพี่ นะคะเป็นลูกกลมๆอย่างนี้ค่ะพี่แต่กลมๆนี่หนูไม่ทราบว่าลูกอะไรนะคะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่แล้วก็ แล้วก็มาแกะเป็นราหูอมจันทร์จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นพระหน้าปกหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ จะเป็นตลับอ่าสีผึ้งหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ด้านบนจะเป็นเหรียญพระหน้าปก ด้านบนจะเป็นเหรียญพระหน้าปกอย่างนี้นะคะพี่ด้านในจะเป็นสีผึ้งสีเหลืองอย่างนี้จ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่จ๋านะคะเป็นสีผึ้งสีเหลืองนะจ๊ะพี่เป็นสีผึ้งสีเหลืองนะจ๊ะด้านบนจะมีเหรียญพระหน้าปกอย่างนี้จ้ะพี่สนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ค่ะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าดูแล้วไม่ชัดนะคะพี่บางทีโทรศัพท์มันไม่โฟกัสให้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นสีผึ้งครูบาวังจ้ะพี่จะเป็นสีผึ้งครูบาวังม้าเสพนางจ้ะพี่จ๋านะคะช่วยในเรื่องความรักนะคะพี่ช่วยในเรื่องความรักค่ะพี่ขาหกร้อยบาทจ้ะสีผึ้งครูบาวังม้าเสพนางนี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะคุณลูกค้าอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะพี่จะเป็นเบี้ยแก้ไม่ทราบที่จ้ะเป็นเบี้ยแก้ถักเชือกอย่างนี้เก่าๆอย่างนี้นะคะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะไม่ทราบที่นะคะพี่ว่าของที่ไหนนะได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญเอ่อรูปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเลื่อมพลาสติกเปิดหน้านะคะพี่ปิดหลังนิดนึงด้านหลังจะเป็นรูปหัวใจอย่างนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขา ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมจ้ะพี่แกะรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะจ๊ะห้าร้อยบาทพอจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะรูปเหมือนหลวงปู่ทิมจ้าส่วนอันนี้จะเป็นสีผึ้งหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะด้านในจะมีปลาสองตัวแล้วก็หน้าปกนะคะพี่แล้วก็ อ่าตะกรุดแล้วก็ผ้ายันจ้ะพี่นะคะเป็นสีผึ้งสีเขียวนะคะพี่นะคะอันนี้จะเป็นอ่าเป็นขุนแผนค่ะพี่นะคะตลับพกพาได้สะดวกสบายนะคะพี่พกพาได้สะดวกสบายจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นเม็ดขนุนจ้ะพี่เม็ดขนุนนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เม็ดขนุนนี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับเม็ดขนุนเม็ดนี้จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้าส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าเริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดจ้ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อเดิมเริ่มพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่อ่าพระอยู่ในกรอบพลาสติกจะมองยากนิดนึงนะคะพี่ถ้าคุณลูกค้าสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนนี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ค่ะมีตะกรุดฝังอยู่สามดอกอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะมีตะกรุดฝังอยู่สามดอกจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคุณลูกค้าขานะคะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่มีรอยจานกับพี่หกร้อยบาทจ้ะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาไม่ทราบว่าเนื้ออะไรค่ะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่ขาคุณลูกค้าขาพี่นะเรียกมั่วหมดทั้งพี่คุณลูกค้านะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นอ่าปากน้ำจ้ะพี่สมเด็จปากน้ำนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะเป็นสมเด็จปากน้ำเก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระอาชัยหรือเปล่าจ้ะพี่ตาแดงๆอย่างนี้ค่ะพี่อันนี้ได้มาสภาพนี้เลยนะคะคุณลูกค้าอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่สำหรับพระชัยอ่าสำหรับพระงั่งตาแดงจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะคุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้ะเป็นสมเด็จอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าขา ส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะพระกิ่งเก่าๆไม่ทราบที่นะคะ นะคะองค์เก่าๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นปิดเอ่อเป็นพระกิ่งสามเกอค่ะมีอยู่สามองค์ในอันเดียวกันอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะคะพี่ถ้าปิดองค์นี้ไปค่ะพี่นะคะอ่าเป็นหนูขอเรียกว่าพระกิ่งสามเกอนะคะพี่มีอยู่สามองค์นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่จะห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าขานะคะเป็นพระสมเด็จเก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะใต้ฐานจะต่อโค้ดไหมไม่ได้ตอกตอกไหมนี่ตอกจ้ะพี่เป็นเลขเหมือนทอพุทธเท่านะคะพี่เป็นเหมือนทอพุทธเท่านะคะพี่นะคะเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินจ้ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่มีพระอยู่สามองค์ในเหรียญหนูไม่ทราบว่าเหรียญที่ไหนแต่ทรงเหมือนหลวงพ่อเออ เหรียญเหมือนหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่แต่ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่หลวงปู่เอี่ยมหรอกค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่เขียนว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาอย่างนี้เลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นแหนบจ้ะพี่แหนบไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะแหนบนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนนี้ก็จะเป็นขุนแผนจ้ะพี่จ๋าด้านหลังจะเป็นเหรียญอย่างนี้นะจ๊ะด้านหลังจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นขุนแผนด้านหลังจะเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นสีวลีจ้ะพี่สีวลีด้านหลังจะเป็นหลวงปู่โต๊ะมั้งคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันจะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ขายตามสภาพนะคะแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะคุณลูกค้าพ่อกันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญไม่ทราบที่จ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจะเริ่มพลาสติกอย่างนี้หนูไม่ทราบที่ว่าเหรียญที่ไหนนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญเก่าอ่าเป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินสวยๆอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขานะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรค่ะพี่หนูได้มาสภาพนี้ค่ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพระนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าค่ะไม่ทราบที่จ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญกลมพ่อกลวยนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยเหรียญนี้จ้าโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าเกิดสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคะรบกวนคุณลูกค้าแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ